สวัสดีครับ IT Snack เรื่องแปลกๆสกู๊ปสนุกจากทุกมุมโลกฮะช่วงที่ผ่านมานะครับแหมเห็นว่าสกู๊ป IT Snack ของเรานี่ค่อนข้างจะมีแต่เรื่องเครียดเรื่องซีเรียสเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาในแบบสบายๆครับวันนี้จะมาชวนหลายๆคนนะฮะไปร่วมกันทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปดูปรากฏการณ์แปลกๆที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ทดลองแรกวันนี้นะครับจะมาชวนให้ทุกคนเนี่ยไปทำเสื้อยืดกันครับเป็นเสื้อยืดแบบเพ้นมือที่ผมรับรองเลยว่าจะไม่มีใครทำออกมาได้เหมือนกับคุณแน่นอนฮะสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็ไม่ยากครับก็ขอแค่มีเสื้อยืดสีขาวสักตัวหนึ่งนะฮะเอามามัดกับปากแก้วหรือไม่ก็เป็นชามใบใหญ่ๆก็ได้นะจากนั้นเนี่ยก็ใช้ปากกา marker ครับหามาหลายๆสีหน่อยก็แล้วกันเอามาระบายเป็นลวดลายต่างๆตามใจชอบเลยฮะหรือว่าไม่ต้องตั้งใจวาดเป็นภาพก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้แอลกอฮอล์สักประมาณ 70% ครับเอามาหยดลงบนลวดลายสีต่างๆของปากกา marker ที่เราวาดเอาไว้ซึ่งตรงนี้นี่เองฮะเราจะเห็นสีของปากกา marker เนี่ยทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์เกิดเป็นลวดลายต่างๆมากมายที่คุณอาจจะจินตนาการไม่ออกทีเดียวแล้วครับแล้วท้ายสุดก็จะได้เป็นเสื้อเพ้นสีเสื้อเพ้นมือที่คุณทำเองด้วยฝีมือของตัวคุณเองแล้วก็ไม่ซ้ำแบบใครครับ ทราบไหมครับว่าถ้าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมาเจอกับน้ำอุ่นจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูง่ายๆนะครับไปหาน้ำแข็งแห้งมาจากร้านไอศครีมใกล้บ้านคุณก็ได้ครับแล้วก็เทน้ำอุ่นใส่แก้วเอาไว้สักใบโอ้แต่เตือนไว้นิดนึงฮะน้ำแข็งแห้งนี่ห้ามจับด้วยมือเปล่านะครับเดี๋ยวมือจะเป็นอะไรไปซะก่อนนะฮะหาน้ำอุ่นมา1แก้วครับแล้วก็เอาน้ำแข็งแห้งเนี่ยค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำอุ่นแล้วคุณจะเห็นไอของน้ำแข็งเนี่ยที่พุ่งพวยออกมาอย่างมากมายอย่างที่คุณไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวฮะแล้วก็อยากจะให้มันมีสีสันกว่านี้นิดนึงนะครับเติมสีเข้าไปในน้ำครับจะเป็นสีผสมอาหารก็ได้หรือจะใช้เป็นบรรดาน้ำผลไม้ที่มีสีสันของตัวเองอยู่แล้วอย่างเช่นน้ำสับปะรดน้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ได้ฮะแล้วก็ลองใส่น้ำแข็งแห้งลงไปก็แล้วกันแล้วคุณก็จะได้รูปแบบการทดลองทางวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งแบบที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครับ ปรากฏการณ์เมนทอสกับโค้กซึ่งอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยเห็นคลิปเมนทอสกับโค้กมาแล้ว วิธีการทดลองก็ง่ายๆฮะก็จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นโค้กนะฮะจะเป็นเป๊ปซี่จะเป็นน้ำอัดลมน้ำดำอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นขวดใหญ่นิดนึงก็คือขวด 2 ลิตร เพราะว่าขวด 1.25 ลิตรเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะมีปริมาณที่ไม่มากพอที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ตัวนี้ได้ เอาขวด 2 ลิตรนะฮะจากนั้นหาเมนทอสมา 1 หลอดครับใช้ทั้งหลอดอย่าไปประหยัดนะฮะใช้ทั้งหลอด จากนั้นนะฮะก็หาหลอดแก้วทดลองทางวิทยาศาสตร์มาสักหนึ่งหลอดครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่แนะนำให้ใช้หลอดแก้วก็แค่เพื่อที่จะสามารถที่จะปล่อยเมนทอสทั้งหมดทั้งหลอดเนี่ยลงไปบนขวดน้ำอัดลมได้อย่างทันที แล้วก็รอชมปรากฏการณ์เมนทอสกับโค้กได้เลยฮะ จะทดลองเมนทอสกับโค้กนี่ต้องวิ่งหนีเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเคยทดลองเองแล้วก็เปียกมาทั้งตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูแล้วกัน แต่ว่าต้องถือว่าเป็นการทดลองที่น่าสนใจมาก พูดถึงเรื่องเมนทอสกับโค้กนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะต้องยกให้ 2 คนนี้ฮะคริส and สตีเฟนเขาถือว่าเป็นต้นตำรับการทดลองเมนทอสกับโค้กเลย แล้วก็เขามีการทดลองเมนทอสกับโค้กเนี่ยออกมาเป็น episode นะฮะเยอะมากอย่างมี episode นะครับ episode ที่ 214 ฮะเป็นการทดลองเมนทอสกับโค้กในรูปแบบของโดมิโนโอ้โหเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกันเลยฮะ
Push, push, pushing me away. Push, push, pushing me away. You push, push, pushing me away. You push, push, you're pushing me away. You push, push, you're pushing me away. Pushing me away. Every last word, every single thing you say. Pushing me away. Try to stop me now, but it's already too late. Pushing me away. If you really don't care, then say it to my face. Pushing me away. You push, push, pushing me away. Push, push, pushing me away. You push, push, pushing me away. Push, push, pushing me away. Push, push, pushing me away. You push, push, pushing me away. You Push, you're pushing me away. Push, push, you're pushing me away. Pushing me away. Every last word, every single thing you say. Pushing me away. Try to stop me now, but it's already too late. Pushing me away. You really don't care to say it to my face. Pushing me away. You push, push, pushing me away. Pushing me away.
และนักวิทยาศาสตร์หลุดโลก 2 คนนี้นะครับ ก็คือ Fritz and Stephen เนี่ยเขายังได้เปิดเผยการทดลองใหม่ล่าสุดออกมาด้วยครับ Sticky Notes Experiment ซึ่งเป็นการนำเอากระดาษ Post-it ที่เรารู้จักกันดีนะฮะที่มีกาวติดบางๆเอาไว้สำหรับแปะเป็นโน้ต เอาไว้แปะบนโต๊ะแปะบนอะไรก็แล้วแต่นะฮะเอามาทำเป็นของเล่นที่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับ ดูเผินๆนะฮะก็เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แค่เอากระดาษโน้ตที่มีกาวแบบ Post-it เนี่ยมาเรียงต่อสลับด้านกัน แล้วก็เอามาสร้างเป็นของเล่นที่คล้ายกับวงแหวนพลาสติกสีๆที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆนะครับจำได้ไหมฮะเอาไว้ไต่ลงบันได ซึ่งทีแรกนะฮะก็นึกว่ามันจะมีความสามารถแค่นี้ครับ โอ้โห แต่พอได้ดูวิดีโอชุดเต็มของ Sticky Notes Experiment นะฮะอลังการกว่า Mentos กับโค้กอีกครับ เพราะมีการนำเอากระดาษ Post-it เนี่ยมาสร้างเป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวต่างๆ ถึง 3 ลักษณะด้วยกัน คือแบบที่เทลงล่างเหมือนน้ำตก
Me and my crew, we stay true, old school and new. Many will call, but the chosen the few. We rise to the top, what you want, just in case you forgot. Rush the stage, grab my mic, show me what you got. You didn't know that we was new on the scene. It's alright, it's alright.
แบบที่เป็นวงล้อหมุน
Smiling at me. It's alright, it's alright. Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not.
และก็แบบที่แสดงภาพวาดทีละส่วนบริเวณด้านข้างของปึกกระดาษนั่นเองครับ ซึ่งพอบวกกับสีสันแล้วก็ความสร้างสรรค์ในการจัดเรียงรูปแบบต่างๆเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้การทดสอบครั้งนี้ออกมาดูอลังการอย่างมากเลยทีเดียว มีการใช้กระดาษนะฮะไปทั้งหมด 280,951 แผ่นครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แต่เชื่อไหมครับว่ากระดาษทั้งหมดเนี่ยเขาได้นำมารีไซเคิลแล้วก็เอามาใช้ใหม่ทั้งหมดครับเอาละครับ ถ้าชอบอะไรที่มันดูแปลกๆ ใหม่ๆ ไม่ซ้ำซากจำเจ แล้วก็ชอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์พร้อมกับปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ อย่าลืมไปหาทำดูกันแล้วกันทั้ง 4 ปรากฏการณ์ครับ วันนี้ IT Snack หมดเวลาแล้วฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับ ปีหน้านะฮะเขาบอกว่าเศรษฐกิจอาจจะแย่กว่านี้อีกแต่ยังไงก็อย่าคิดมากครับ ถ้าใจเรามีความสุขยังไงอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ตอนไหนก็มีความสุขได้ฮะยังไงปีหน้านะครับก็ขอฝาก IT Snack กับ Buzz Idea เอาไว้ด้วยกันละกันฮะเราสัญญานะครับว่าจะหาเนื้อหาที่ดีกว่านี้ สนุกสนานเข้มข้นกว่านี้ แล้วก็อัปเดตกันให้บ่อยกว่านี้มาฝากทุกท่านกันแน่นอน Merry Christmas and Happy New Year มีความสุขมากๆครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon this fanny bright.